สวัสดีค่ะ สวัสดีเจ้าหญิงแล้วก็เจ้าชายทุกๆคนเลยนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Princess of Love นะคะทุกๆคน ต้องขอขอบคุณทุกๆคนมากๆเลยสำหรับการกดติดตามนะคะ กดไลค์ กดกระดิ่ง การคอมเมนต์ การกดแชร์ แล้วก็ทุกๆเรื่องราว ทุกๆกำลังใจที่เข้ามา support ให้กันและกันในช่องนี้นะคะ ช่องนี้ก็จะเป็นกำลังใจดีๆ ส่งพลังงานดีๆให้กับทุกๆคนในทุกๆวันเช่นเดิมนะคะ รับฟังไว้เป็นอะไรที่มีความสุขในทุกๆวันนะคะ เติมพลังใจ พลังบวกของเราให้มีความสุขให้เข้มแข็ง เพื่อที่จะ เจอรักแท้และก็ประสบความสำเร็จในทุกๆเรื่องนะคะ แล้วก็ท่านใดจะสมัครเป็นสมาชิกนะคะ Membership นะคะ แปะลิงก์ไว้ด้านล่างขั้นต่ำ50 บาทนะคะ ก็จะมีสตรีมสดแล้วก็การเล่นเกมจับไพ่ให้ท่านละ1ใบด้วยนะอ่านรายละเอียดแล้วก็คลิกสมัครได้เลยนะคะ topic ของเราเช้าวันนี้เราจะมาดูซิว่าเร็วๆนี้จะมีอะไรเข้ามาเซอร์ไพรส์คุณนะคะ 3 ภาพ Oracle Card ค่ะ โฟกัสที่ภาพที่1นะคะ ภาพที่2 ภาพที่3 เลือกไม่ได้กดหยุดไปก่อนค่ะ ใครเลือกได้แล้วเดี๋ยวเราไปดูภาพที่1กันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ คนที่เลือกภาพที่1นะคะ กับ topic ของเราวันนี้นะคะ เรามาดูซิว่า เร็วๆนี้จะมีอะไรเข้ามาเซอร์ไพรส์คุณนะคะ คนกองที่1นะ ขอพลังงานแห่งไพ่ทารอตค่ะ สื่อถึงคนกองที่1เร็วๆนี้จะมีอะไรเข้ามาเซอร์ไพรส์ คนกองที่1ค่ะ ขอไพ่5ใบค่ะ The Empress คุณสวยงดงามเลอค่ามากๆนะคะ คุณอาจจะเป็นพ่อม่ายแม่ม่ายก็ได้นะ หรือคุณจะเจอใครที่เป็นพ่อม่ายแม่ม่ายก็ได้ค่ะนะคะ The Empress คุณเป็นคนที่เลอค่างดงามมากๆ มีความพร้อมที่จะแต่งงาน มีความพร้อมที่จะมีลูกแล้วนะคะ มีทุกอย่าง คือเป็นคนที่ดีจิตใจดีอ่อนโยน อบอุ่น อบอ้อมอารี เป็นคนหนักแน่นเข้มแข็งแล้วก็เด็ดเดี่ยวนะคะ เป็นทุกสิ่งทุกอย่างที่พร้อมในตัวตนของตัวเองเลยจริงๆนะคะ The Empress เป็นจักรพรรดินีที่ทรงค่างดงามเลอค่ามากๆ หนึ่งไม้เท้า ไม่ใช่ค่ะ เด็กถือไม้เท้านะคะ Queen of Cups ตัวตนของคุณเป็นธาตุน้ำนะคะ คุณเป็นคนน่ารัก อบอุ่น อ่อนโยนอย่างที่บอก เซนซิทีฟนะคะ มีทั้งเหตุผล มีทั้งอารมณ์ คิดอะไรต้องคิดให้ดี คิดมาก คิดเยอะเหมือนกัน เป็นคนลังเลเหมือนกันนะคะ แต่เป็นคนที่ตัดจบอะไรได้ทันทีเหมือนกันค่ะ เพราะว่าถ้าสมมติว่าคุณให้ใจแล้ว คุณเทใจแล้ว คุณสามารถตัดจบแล้วก็นิ่งได้ทันทีนะคะ เป็นคนที่สวย มีเสน่ห์ หรือว่าสวยธรรมชาตินะคะ และเด็กถือไม้เท้า คุณจะได้เริ่มต้นสิ่งใหม่ๆนะคะ กำลังจะเข้ามาหาคุณ เป็น passion ของโอกาสที่จะได้พัฒนาความสัมพันธ์ด้วย คุณจะมีโชคทางด้านของการเงินนะคะทุกคน จะมีใครเข้ามาเริ่มต้นความสัมพันธ์กับคุณนะคะ คนคนนั้นอาจจะเป็นคนที่อายุไล่เลี่ยกันกับคุณก็ได้ค่ะ หรือว่าอายุมากกว่า ถ้ามากกว่าก็จะมีความเป็นเด็กอ่อนกว่าวัยสมวัยนะคะ หรือว่าดูดีมีเสน่ห์ แต่งตัวทันสมัยอยู่เสมอนะคะ อบอุ่น ทัศนคติดีนะคะทุกคน อัธยาศัยดีนะคะ อาจจะเป็นพ่อม่ายแม่ม่ายก็ได้ แล้วก็1เหรียญ เด็กถือไม้เท้าเป็น passion ของธาตุไฟแล้วก็ธาตุน้ำนะคะ เพราะฉะนั้นคุณเป็น The Empress แล้ว เหมือนกับว่าใครจะเข้ามาขอโอกาสเดทกับคุณ แล้วเป็น1เหรียญด้วยอะค่ะ เป็นการพัฒนาความสัมพันธ์ไปทางที่ดี หรือคุณอาจจะมีโชคในเรื่องของการเงินก็ได้นะคะ ได้รับของขวัญ ได้รับเงิน ได้รับการ offer ได้รับการดูแล ได้รับของขวัญ ได้รับโอกาส สิ่งที่จะเริ่มต้นความสัมพันธ์ไปทางที่ดี ความสัมพันธ์ที่จับต้องได้จริงๆ อยู่บนพื้นฐานความเป็นจริงในเรื่องราวของความสัมพันธ์ จะเป็นโอกาสครั้งใหม่นะคะ คนคนนี้เข้ามารอคอยโอกาสขอเดทกับคุณ ขอพัฒนาความสัมพันธ์กับคุณ แล้วก็พัฒนาความสัมพันธ์กับคุณไปทางที่ดีด้วย แน่นอนคุณพร้อมอยู่แล้วอะค่ะ The Empress คุณเป็น The Empress ของใครคนนี้อาจจะมีใครส่อง ใครมองคุณอยู่ก็ได้นะคะ เพราะฉะนั้น ถ้าคุณคิดว่ายังไม่ได้เจอใครแล้วก็อาจจะได้คุยกับใคร เป็นคนทางไกลจากคุณออกไปเห็นไหมคะ ความเวิ้งว้าง ความไกลนะคะ ได้คุยกันออนไลน์ก็ได้ แล้วก็ได้มานัดเดทกัน เพราะฉะนั้น เป็นพลังงานไพ่ที่สวยงามมากๆ เพราะฉะนั้น energy พลังงานในตัวตนของคุณเป็นอย่างไรนะคะ คุณจะเจอคนแบบนั้น Queen of Cups คุณเป็นคนที่น่ารักอบอุ่นมากๆ แล้วก็ The Empress เป็นคนที่พร้อมแต่งงาน พร้อมมี พร้อมดูแลใครสักคนหนึ่งนะคะ พร้อม support ดูแลใครสักคนหนึ่งที่จะเข้ามาในชีวิตของคุณนะคะ พร้อมที่จะมีลูก พร้อมที่จะอะไรละ และเขาก็จะเห็น energy พลังงานของคุณ เขานี่แหละค่ะ จะเข้ามาขอพัฒนาความสัมพันธ์กับคุณนะคะ ขยับสถานะความสัมพันธ์อีกความสัมพันธ์หนึ่ง หรือเข้ามานัดเดทเรียนรู้ซึ่งกันและกันให้มากขึ้น เพื่อที่จะก้าวเข้าไปสู่การ อยู่ในความสัมพันธ์ หรือว่าการแต่งงานนะคะ หรือว่า step อีกหนึ่งขั้นนั่นเอง เพราะฉะนั้น จะมีโอกาสเข้ามา และโอกาสนี้จะทำให้คุณรู้สึกว่าตื่นเต้นมากๆนะคะ เพราะว่าเป็นเด็กถือไม้เท้าที่เป็น passion ของการได้เจอสิ่งที่ชอบสิ่งที่ถูกใจ เพราะว่าเป็นหนึ่งเหรียญด้วยนะคะหนึ่งเหรียญที่แบบว่า เซอร์ไพรส์จริงๆนะคะหนึ่งเหรียญที่ทำให้คุณรู้สึกว่าดีใจ แล้วก็เซอร์ไพรส์แล้วก็ตื่นเต้นมากๆเลย แล้วก็ทำให้คุณมีความสุขด้วยนะคะ เพราะฉะนั้น เร็วๆนี้นะคะ จะมีอะไรเข้ามาเซอร์ไพรส์คุณนะคะ การได้ออกเดทหรือการได้รับของขวัญนะคะ รับเงินความโชคดีนะคะเรื่องของการเงินการ offer การดูแลอะไรสักอย่างหนึ่งมันจะเป็นโอกาสที่ทำให้คุณรู้สึกว่าคุณดีใจที่ได้พบเจอหรือว่าได้สิ่งนี้หรือว่าได้ทำอะไรใหม่ๆ เพราะฉะนั้นตัวตนของคุณเป็นคนที่มีพร้อมอยู่แล้ว จงเห็นคุณค่าในตัวตนของตัวเอง รักตัวเองให้มากๆนะคะ แล้วก็มีความสุขกับตัวเองให้มากๆนะ คุณเป็น The Empress คุณเป็นคนที่ทรงค่าและก็เลอค่ามากๆค่ะ เพราะฉะนั้นคุณจะเจอใครที่เข้ามาให้เกียรติคุณ ให้เกียรติแล้วก็เคารพซื่อสัตย์นะคะกับคุณนะ เดี๋ยวขอคำตอบนางฟ้าหนึ่งใบนะคะ ขอคำตอบนางฟ้าหนึ่งใบค่ะ Ask for help from others นะคะ ขออีกหนึ่งใบ Compromise นะคะ การเท่าเทียมนะคะ การเท่าเทียมความยุติธรรมอะไรก็ตามที่มันเท่าเทียม เหมือนกับว่าถามนะคะ แล้วก็เรียนรู้ซึ่งกันและกัน ความยุติธรรม ความเท่าเทียม ความเสมอภาคกัน ไม่ว่าอะไรก็ตามแต่ความสัมพันธ์ทุกสิ่งทุกอย่างมันจะไปต่อกันได้ อยู่บนพื้นฐานความเป็นจริง และความเป็นจริงนั้นจะต้องเท่าเทียมกัน แล้วก็ยุติธรรมซึ่งกันและกัน ไม่มีอะไรได้มากกว่าหรือน้อยกว่า ชั่งใจชั่งความรู้สึกของตัวเองนะคะ ว่ามันจะเป็นไปอย่างไร เพราะฉะนั้นถ้าคนที่เข้ามาทำให้รู้สึกว่าไปต่อได้ก็ลองไปต่อค่อยๆเป็นค่อยๆไป ไม่ต้องรีบในความสัมพันธ์ Oracle Card คุณได้ Abundance ความอุดมสมบูรณ์ นั่นคือความสุขสมหวังของคุณนั่นเองค่ะ เพราะว่าคุณเป็น The Empress คุณเป็นคนที่อุดมสมบูรณ์กับตัวเอง มีความสุขกับตัวเองอยู่ได้ด้วยตัวเอง เพราะฉะนั้นคุณจะได้รับอะไรที่มีความสุขมากๆ แล้วก็เป็นโชคดีด้วยนะคะ คนกองที่ 1 ก็ประมาณนี้นะคะ ขอบคุณมากๆเลยสำหรับการติดตามรับชมในคลิปวิดีโอนี้ค่ะทุกคน ขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆวันนี้นะคะ ดูแลสุขภาพกันด้วย เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่นะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ คนที่เลือกกองที่ 2 นะคะ กับ topic ของเราค่ะเช้าวันนี้นะคะ เรามาดูซิว่าเร็วๆนี้จะมีอะไรเข้ามาเซอร์ไพรส์คุณนะคะ คนกองที่ 2 ขอพลังงานแห่งไพ่ทารอตค่ะ สื่อถึงคนกองที่ 2 เร็วๆนี้จะมีอะไรเข้ามาเซอร์ไพรส์คนกองที่ 2 คะ ขอไพ่ 5 ใบค่ะ ขอไพ่ 5 ใบ สี่ดาบ ความนิ่ง ความเงียบ 10ไม้เท้า The Tower คุณอาจจะนิ่งเงียบตัดจบจากใครมานะคะ หรือรอคอยอะไรที่มันเคลียร์ที่มันชัดเจน กะทันหันไม่ทันได้ตั้งตัว The Tower นะ The Moon คุณอาจจะได้รับการติดต่อจากใครบางคนที่ทำให้คุณได้รู้สึกว่า คุณและเขาห่างและนิ่งกันออกไปนะคะ มันมีความอึดอัดเกิดขึ้น มันมีความนิ่งความห่างกันออกไประหว่างคนสองคน นะคะ 10ไม้เท้าเป็นอะไรที่รอคอยการมาพบเจอกันกับคุณ หรือว่าบางสิ่งบางอย่างมันใกล้ที่จะจบลงแล้ว และ The Tower คุณอาจจะได้รับการติดต่อจากใครบางคนอย่างกระทันหันไม่ทันได้ตั้งตัว เวลาที่คุณยุ่งคุณ วุ่นวายนะคะ กับงานกับความสุขของตัวตนของตัวเองนะคะ ขออีกหนึ่งใบ ทำไมต้องเป็น The Moon มีใครคนใดคนหนึ่งคิดถึงคุณนะคะ คิดถึงคุณอยู่ เพราะว่าเป็นผู้ใหญ่อบอุ่นจิตใจดีคนหนึ่ง ชอบทำบุญชอบช่วยเหลือผู้อื่น หรือว่ามีบริวารเยอะแยะมากมายที่ต้องดูแลที่ต้องจัดการนะคะ คุณอาจจะตัดจบจากใครมา หรือว่ามีอะไรบางสิ่งบางอย่างนิ่งๆไประหว่างคุณกับเขา The Moon เป็นความอึดอัดความไม่สบายใจความคิดถึง 6 เหรียญก็คือการเข้ามาดูแล support เข้ามาชัดเจน ในเรื่องราวของความสัมพันธ์การพูดคุยการเคลียร์ด้วย เพราะว่าเป็น1ดาบนะคะ แล้วก็ The Tower มันมีอะไรที่ อาจจะจบลงไปอย่างกะทันหันไม่ทันได้ตั้งตัวนะคะ หรือว่านิ่งๆเงียบๆกันไป หรือว่าแค่ keep in touch กัน เพราะฉะนั้น1ดาบการเข้ามาชัดเจนพูดคุยนะคะ ให้เกิดความกระจ่างความจริงในใจขึ้น แล้วก็สามารถที่จะ เริ่มต้นใหม่สิ่งที่ดีๆได้ The Moon คือความอึดอัดความไม่สบายใจ คนคนนี้อาจจะเป็นคนที่คิดมากคิดเยอะคิดหนัก มีภาระหน้าที่แบกรับอย่างมากมายนะคะ แล้วก็มีอะไรก็ไม่ค่อยพูดอะไรในใจ ชอบเก็บเอาไว้นะคะ เพราะว่าเป็นผู้ใหญ่เป็นคนอบอุ่น มีความเป็นผู้นำนะคะ ชอบทำบุญชอบช่วยเหลือคนอื่น ให้อย่างไม่หวังผลตอบแทน หรือว่ามีคนที่ ดูแลมากมายที่ต้องคิดนะคะ เหมือนกับว่าบริวารอะไรประมาณนี้นะ เพราะฉะนั้นเขาอยากเข้ามา เหมือนกับว่าเข้ามาให้หรือว่าเข้ามา support นะคะ 6 เหรียญ ใครคนใดคนหนึ่งก่อนหน้านี้อาจจะไม่ได้ให้อะไรซึ่งกันและกันอีกฝ่ายหนึ่งเหมือนกับไม่เท่าเทียมกัน หรือว่าคนคนหนึ่งรู้สึกว่า ห่างไปนิ่งไปคนคนหนึ่งก็ตามเกินไปหรือว่าอะไรแบบนี้นะคะ รู้สึกว่ามันไม่เสมอภาคกัน เพราะฉะนั้น1ดาบ เป็นพลังงานของความอึดอัดและไม่สบายใจนะคะ สิ่งที่มันเกิดขึ้นภายในใจ การเข้ามาชัดเจนแล้วก็เคลียร์กับคุณทุกสิ่งทุกอย่างให้มันเดินหน้าต่อไปได้นะคะ แล้วก็อยากที่จะเข้ามาให้มา support อะไรคุณด้วย มีความคิดถึง มีความคิดมากอยู่ตรงนี้นะคะ ความคิดมาก ความคิดถึง ทุกสิ่งทุกอย่างมันเหมือนมันใกล้ที่จะจบนะคะ รอคอยการเข้ามาพบเจอกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ เพราะฉะนั้น เร็วๆนี้จะมีอะไรเข้ามาเซอร์ไพรส์คุณค่ะ การได้ติดต่อสื่อสารจากใครบางคนหนึ่งที่เป็นแดนไกลนะคะ อย่างกะทันหันไม่ทันได้ตั้งตัว เพราะเขามีเรื่องราวที่จะเคลียร์ปัญหาและพูดคุยกับคุณ มีบางสิ่งบางอย่างที่จะ เข้ามาแบบ คุยกับคุณหรือว่าให้กับคุณบ้างนะคะ ก่อนอันนี้อาจจะยังไม่ได้เคลียร์กันหรือว่าคุยกันให้ชัดเจนนะคะ เดี๋ยวเรามาขอคำตอบนางฟ้าหนึ่งใบ Meditation brings answers นะคะ สมาธิความรู้สึก มันจะเป็นคำถามที่อยู่ภายในใจนะคะ ถ้าเรามีสมาธิเรามีจิตที่นิ่งที่แน่วแน่ สงบนะคะ เราจะตอบคำถามภายในใจได้ว่าอะไรคืออะไรว่าอะไรจะเป็นแบบไหน หรือว่าเราจะเดินหน้าต่อไปอย่างไร เพราะฉะนั้นถ้าเขากลับเข้ามาติดต่อสื่อสารพูดคุยกับคุณ ขึ้นอยู่กับการตัดสินใจของคุณแล้วค่ะว่าจะเป็นไปอย่างไรนะคะ ถ้าคุณไม่ไปต่อในเรื่องราวของความรัก ความสัมพันธ์ เขาก็ต้องเคารพในการตัดสินใจของคุณนะคะ คนกองที่2 เพราะฉะนั้น New Beginnings ค่ะ เหมือนกับว่าสิ่งใหม่ๆกำลังจะเกิดขึ้น การได้ติดต่อสื่อสารกันอย่างกระทันหัน การเข้ามา เริ่มต้นกันอีกครั้งหนึ่งในการชัดเจนหรือว่าอะไรแบบนี้นะคะ สิ่งใหม่ๆ เริ่มต้นทุกวินาที เพราะฉะนั้นตราบใดที่เรายังมีชีวิตอยู่บนโลกนี้นะคะ มันคือวินาทีของการเริ่มต้นทุกวันทุกวินาที เพราะฉะนั้นใช้เวลากับตัวเองให้มีความสุขให้มากที่สุดนะคะ อะไรที่ใช่มันจะใช่ อะไรที่ใช่มันจะหลุดลอยไปจากชีวิตของเรา เพราะฉะนั้น เร็วๆนี้จะมีอะไรเข้ามาเซอร์ไพรส์คุณ อะไรที่นิ่งๆเงียบๆ คุณอาจจะได้รับการติดต่อสื่อสารจากใครกระทันหันทางออนไลน์ไม่ทันได้ตั้งตัวก็ได้นะ แล้วก็เขาคนนี้ถ้าได้พูดคุยอะไรแล้ว มันเหมือนกับว่าจะได้มา balance หรือว่าได้มาปรับความเข้าใจหรือว่าเข้ามา offer หรือว่าอะไรบางสิ่งบางอย่างให้กับคุณนะคะ ให้ทุกสิ่งทุกอย่างถ้ามันไปต่อได้มันจะเท่าเทียมกันนะคะ แล้วก็ไม่มีใครที่ให้มากกว่าหรือว่าน้อยกว่าอะไรแบบนี้นะคะ ก็ค่อยๆดูค่อยๆตัดสินใจ ใช้ความ sense หรือว่าสัมผัสนะคะ สิ่งที่เราต้องการนะคะ ความสงบ หรือว่าภายในจิตใจสมาธินะคะ เราจะตอบคำถามภายในใจได้ทุกสิ่งทุกอย่างเลยนะคะ คนกองที่2ก็ประมาณนี้นะคะ ขอบคุณมากๆกับ topic วันนี้ค่ะ เร็วๆนี้จะมีอะไรเข้ามาเซอร์ไพรส์คุณค่ะ แล้วก็เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ ในคลิปวิดีโอหน้านะคะ วันนี้ไปก่อนนะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ คนที่เลือกกองที่3นะคะ กับ topic ของเรานะคะ วันนี้เร็วๆนี้จะมีอะไรเข้ามาเซอร์ไพรส์คุณค่ะ คนกองที่3นะคะ ขอพลังงานแห่งไพ่ทารอตค่ะ สื่อถึงคนกองที่3ขอไพ่5ใบ เร็วๆนี้จะมีอะไรเข้ามาเซอร์ไพรส์คนกองที่3 5ไม้เท้า สี่ดาบ ทำไมคล้ายๆกับคนกองที่สองนะ คุณ ทะเลาะกับใครมา หรือว่าคุณ นิ่งเงียบกับใครมาหรือเปล่าคะ เร็วๆนี้จะมีอะไรเข้ามาเซอร์ไพรส์คนกองที่3คะ คุณทะเลาะกับใครมา สี่ดาบการนิ่งเงียบนะคะ การรอคอยซึ่งกันและกัน The Hangman นะ Queen of Pentacles โอ้โห ความยุติธรรมในความสัมพันธ์นะคะ จะมีความยุติธรรมเข้ามาหาคุณเร็วๆนี้ค่ะ อะไรที่ ห้าไม้เท้ามันเป็นอะไรที่ยังไม่ smooth มีความขัดแย้งกันเกิดขึ้น ทะเลาะกันเกิดขึ้น สี่ดาบการนิ่งเงียบนะคะ ต่างคนต่างใช้ในพื้นที่ของตัวเอง ต่างคนต่างอยู่ในพื้นที่ของตัวเอง หรือว่าอะไรบางอย่างที่มันนิ่งเงียบ หรือว่าความไม่เข้าใจ The Hangman คือการทิ้งระยะห่าง การรอคอยนะคะ การเฝ้าดูความรู้สึกการกระทำคำพูด การตกผลึกในเรื่องของความคิดหรือว่าเหตุการณ์อะไรต่างๆมากมาย ตัวตนของคุณเป็นธาตุดิน คุณมีพร้อมทุกอย่าง หน้าที่การงานแล้วก็การเงินค่ะ เป็นคนที่มั่งคั่งในตัวตนของตัวเอง มั่งคั่งร่ำรวยตัวตนของตัวเอง support ตัวเองได้ หนักแน่นเข้มแข็งรักเดียวใจเดียวนะคะ แล้วก็ตัดจบได้ทันทีเหมือนกันนะคะ ชอบธรรมชาติ รักความสงบ ความนิ่งนะคะ ชอบคนง่าย แต่ว่าถ้ารักก็คือรักคนยาก แต่ถ้ารักแล้วก็รักเดียวใจเดียวนะคะ ดื้อเงียบด้วย ชอบความเรียบหรู นะคะ แบบเรียบหรู แล้วก็ สไตล์ของคุณเรียบหรูดูดีมีเสน่ห์นะคะ Justice ความยุติธรรมนะคะ คุณจะได้รับความยุติธรรมนะคะ ความยุติธรรมกำลังจะเข้ามาหาคุณนะ ขออีกหนึ่งใบซิ Hermit Hermit นะคะ ขออีกหนึ่งใบ รู้สึกว่าไพ่ สองดาบ <laughs> ทุกคนเกิดอะไรขึ้นกับคนกองที่3นะคะ 1ดาบ คุณถามหาความชัดเจน คุณถามหาความยุติธรรมในความสัมพันธ์ คุณจะได้รับความยุติธรรมแล้วก็ความชัดเจนในเรื่องของความสัมพันธ์นะคะ เพราะว่าคุณเป็นคนอาจจะนิ่งตัดจบจากใครมาบางคนที่คุณรู้สึกว่ามันเจ็บแสนสาหัสนะคะ Justice แล้วก็ Hermit 2 ดาบ 1 ดาบนะคะ การติดต่อสื่อสารพูดคุย การเคลียร์ ทุกสิ่งทุกอย่างกำลังจะกระจ่างขึ้นเหมือนกับว่าทุกสิ่งทุกอย่างมันจะเป็นไปทางที่ดีนะคะ เพราะฉะนั้น เหมือนกับว่าคนคนนี้ที่คุณมีปัญหากันกับเขา เขาอาจจะเป็นคนที่ แดนไกล เป็นคนที่แก่วิชามีความรู้มีความสามารถนะคะ มันมีอะไรที่เขารอคอยเข้ามาติดต่อสื่อสารพูดคุยกับคุณนะคะ 1ดาบการติดต่อสื่อสารการพูดคุยกันเข้ามาชัดเจนในเรื่องราวของความสัมพันธ์การเคลียร์ว่าคุณกับเขาจะเอายังไงจะเป็นไปยังไงจะตกลงกันอย่างไร เพราะนั้นเขารอคอยเข้ามาหาคุณมากๆเลยค่ะ รอพูดคุยแน่นอนมันมีความประหม่า มันมีความกังวลเกิดขึ้น มันมีความไม่เข้าใจเกิดขึ้น แล้วรู้สึกว่า ไพ่ที่ออกมาทั้ง8ใบมันเป็นสื่อของ คนคนนี้ได้เฝ้ารอคุณเพื่อที่จะเข้ามาอีกครั้งหนึ่งนะคะ หรือว่าอะไรก็ตาม เพราะว่ามันเป็นอะไรที่ ไม่เข้าใจกัน แล้วก็รอคอยที่จะได้เข้ามาติดต่อสื่อสารกัน ความยุติธรรมในความสัมพันธ์ ก่อนหน้านี้ทะเลาะกันด้วยความที่ว่าไม่เข้าใจกัน ไม่เท่าเทียมกัน หรือว่าอะไรบางสิ่งบางอย่าง Hermit การนิ่ง การเงียบ การปิดโหมดของแต่ละคน เขาอาจจะปิดโหมดของเขา คุณอาจจะปิดโหมดของคุณต่างอยู่คนเดียว แต่ตอนนี้เขารู้สึกว่าเขาได้คิด ได้ทบทวน ได้ คือเหมือนกับว่าต่างคนต่างเงียบไปมันได้คิด ได้ รับรู้ความรู้สึกหรือว่าเหตุการณ์คำพูดหลายๆสิ่งหลายอย่างมันตกผลึกได้แล้ว สองดาบคือการกำลังตัดสินใจเลือกว่าจะทำอย่างไร จะติดต่อสื่อสารคุณไหม เคลียร์แล้วมันจะเป็นยังไง ประหม่ามีความคิดมาก มีความกังวลนะคะ เพราะฉะนั้น คนที่ นิ่งๆจากคุณเงียบๆจากคุณจะเข้ามาติดต่อสื่อสารพูดคุยกับคุณนะคะ คุณจะได้รับความชัดเจนว่าเรื่องราวความสัมพันธ์มันจะไปต่อ นะคะ ได้อย่างไรหรือไม่ได้อย่างไรนะคะ ถ้าไม่ได้ เขาก็ต้องเคารพในการตัดสินใจของคุณนะคะ หรือว่าอะไรเนาะ เพราะฉะนั้นมันจะมีความชัดเจนเกิดขึ้น ถ้าคุณถามหาความชัดเจน ความเคลียร์นะคะ หรือว่าความยุติธรรมในความสัมพันธ์ หรือคุณอาจจะได้เริ่มต้นใหม่กับใครคนหนึ่งนะคะ ที่เข้ามาแบบเป็นอะไรที่ การติดต่อสื่อสารออนไลน์ แล้วก็ได้เริ่มต้นความสัมพันธ์ไปทางที่ดีแบบชัดเจนเคลียร์ แน่นอนความสัมพันธ์ที่ผ่านมาคุณอาจจะตัดจบแล้วคือนิ่งไปจบไปละ แต่ความสัมพันธ์ครั้งใหม่ที่เข้ามานี้จะมีความชัดเจนแล้วก็มีความเคลียร์นะคะ เกิดขึ้น เพราะฉะนั้นก็ใช้เวลาเหมือนกันค่ะ ค่อยเป็นค่อยไปไม่ต้องรีบ ถ้าคุณไม่ได้รอคอยใครนะคะ เร็วๆนี้จะมีอะไรเข้ามาเซอร์ไพรส์กับคุณ ถ้าคุณได้คุยกับใครออนไลน์ คุณอาจจะได้รับ message จากใครออนไลน์ก็ได้ค่ะ แล้วก็ได้เข้ามาคุยกัน พอคุยกันแล้วรู้สึกว่าถูกคอ แล้วก็มีความกระจ่างทั้งสองฝ่ายเกิดขึ้น แล้วก็ก้าวไปถู step ในการนัดเข้ามาเดทกันนะคะ เพราะฉะนั้น สิ่งต่างๆนะคะ ไพ่ออกมาคุณเป็นคนที่ธาตุดินรักเดียวใจเดียวนะคะ แล้วก็มองความสัมพันธ์แบบจริงจังนะคะ ไม่ได้มองความสัมพันธ์แบบเล่นๆ เพราะฉะนั้นทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณตัดจบหรือคุณนิ่งจากมาหรือว่าอะไรมามันจบไปแล้วนะคะ คุณถามหาความยุติธรรม คุณอยู่คนเดียวนะคะ คุณสามารถที่จะคิดตัดสินใจได้ว่าคุณจะชัดเจนหรือไม่ชัดเจน เพราะฉะนั้นคุณจะได้ตัดสินใจหรือว่าชัดเจนกับใครที่กำลังจะเข้ามาในชีวิตของคุณ หรือว่าอะไรที่มัน เป็นอะไรใหม่ๆนะคะ ที่ได้มีการตัดสินใจนะคะ หนึ่งดาบคือการตัดสินใจ การได้ชัดเคลียร์และชัดเจนเนาะ เพราะฉะนั้นอาจจะมีใครเข้ามาทำให้คุณได้เลือกเป็น2ตัวเลือกก็ได้ค่ะเนาะ เดี๋ยวเรามาขอคำตอบนางฟ้า1ใบค่ะ Improve health นะคะ เป็น ไม่ว่าจะเป็นยังไงนะคะ ธรรมชาติหรือว่าอะไรก็ตามแต่ improving health นะคะ มัน ขึ้นอยู่กับเรา สิ่งที่เราสัมผัส สิ่งที่เรารู้สึกนะคะ พลังข้างในใจของเราค่ะ มันจะช่วยเป็นพลังสิ่งดีๆที่เราจะ ส่งออกไป และเราจะรับรู้ได้ ขออีกหนึ่งใบค่ะ You are ready คุณพร้อมแล้วใช่ไหมที่จะชัดเจน คุณพร้อมแล้วใช่ไหมที่จะตัดสินใจนะคะ การตัดสินใจ การพร้อมขึ้นอยู่กับธรรมชาติของความรู้สึกของเรา นะคะ เมื่อไหร่ที่คุณรู้สึกว่าสิ่งนั้นเข้ามาทำให้คุณตัดสินใจ จงตัดสินใจ อย่างมีความสุข อย่างเป็นธรรมชาติ อย่างเป็นตัวของเราเอง อย่างมีเซนส์สัมผัสที่ดี นะคะ อะไรที่ตัดสินใจแล้วมีความสุข แสดงว่ามันเป็นสัญญาณที่ดี อะไรตัดสินใจแล้วรู้สึกว่ามันเจ็บปวด มันเสียใจเหลือเกิน มันอาจเป็นสัญญาณที่ไม่ดี แต่ถ้าสิ่งนั้นมันไปต่อไม่ได้ มันก็เป็นสัญญาณที่ดีที่เราจะรู้สึกว่า ตัดแล้วก็คือขาด เพราะฉะนั้น 1 ดาบ you are ready คุณพร้อมแล้วที่จะเลือก คุณพร้อมแล้วที่ตัดสินใจ เพราะฉะนั้นเร็วๆนี้จะมีอะไรเข้ามาเซอร์ไพรส์คุณ คือการได้ตัดสินใจ ความกระจ่างนะคะ กับทุกๆเรื่องที่จะเข้ามานะคะ กระจ่างอีกคนนึง หรือว่าอีกคนใหม่ที่จะเข้ามาก็ได้ เพราะฉะนั้นคุณจะได้ตัดสินใจ ตัดสินใจเลือก ตัดสินใจชัดเจนอีกครั้งหนึ่งจริงๆนะคะ คนกองที่ 3 transformation การเปลี่ยนแปลง จะมีการเปลี่ยนแปลงนะคะ สู่สิ่งใหม่ๆ สู่ที่ดีๆ การโยกย้ายสิ่งเดิมๆ สิ่งเก่าๆ ไปสู่สิ่งที่ดีอย่างแน่นอน ขอให้ทุกคนนะคะ มีความสุขในวันนี้มากๆ กับ topic ของเราวันนี้ เร็วๆนี้จะมีอะไรเกิดขึ้น จะมีอะไรเข้ามาเซอร์ไพรส์คุณนะคะ ความกระจ่างความชัดเจนกำลังจะเกิดขึ้นนะคะ อะไรที่มันรอคอยที่มันรู้สึกว่าอึดอัดหรือไม่สบายใจนะคะ คุณจะได้ตัดสินใจและชัดเจน แน่นอนคุณหนักแน่นคุณเข้มแข็งคุณ already ที่จะตัดสินใจแล้วก็เดินหน้าเข้าสู่ความสัมพันธ์ที่เคลียร์และชัดเจนมากกว่านะคะ คนกองที่ 3 ก็ประมาณนี้นะคะ ขอบคุณมากๆสำหรับการติดตามรับชมในคลิปวิดีโอนี้ค่ะทุกคน ขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆ ดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะ เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่นะ สวัสดีค่ะ